ສະບາຍດີທຸກຄົນ ພົບກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງຄອບຄົວ Mea Sivilayphone ມື້ນີ້ກໍຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຄືເກົ່າ ພາຫຍິບຂັນໝາກເບັງ ມື້ນີ້ຊິພາມາເຮັດຂັນໝາກເບັງເກົ້າກາບ ແບບທີສອງເດີ້ ເຮັດແບບງ່າຍໆ ແຕ່ວ່າງາມ ສາມາດເຮັດໄປ ອ່າ ບູຊົມບູຊາ ເຮັດໄປແຫ່ກໍໄດ້ ມາເບິ່ງວິທີເຮັດນຳກັນເລີຍ ກ່ອນອື່ນໝົດເຮົາຈະມາ ອ່າ ເຮັດແມ່ໝາກເບັງເດີ້ ຕົວນີ້ແມ່ນໃສ່ໃບຕອງນະສອງຊັ້ນ ໃບຕອງນີ້ໃສ່ປະມານສອງກ້ານເດີ້ ຕົວນີ້ເຮັດກິ່ງດຽວ ການເຮັດຄືເກົ່າເນາະ ໂຄ້ງໆເຂົ້າ ຂະໜາດໃຫຍ່ນ້ອຍນີ້ສາມາດປັບເອົາຄວາມປາກຂອງ ອ່າ ຂັນໝາກເບັງ ແລ້ວເອົາໄມ້ຂັດໄວ້ຄືເກົ່າ ແລ້ວເຮົາກໍຈະມາຕັດຕີນມັນອອກເດີ້ ຕັດຕີນໝາກເບັງອອກຕາມຄວາມເໝາະສົມຫັ້ນແຫຼະ ຊ່ວຍໃຫ້ມັນຊື່ ມັນຈຶ່ງຫຍິບງ່າຍ ແລ້ວเราจะมาหยิบกาบหมากเบัง ตัวนี้มันกาบนี่เราจะก่อก่อโค้งเข้า แล้วเอาไม้ขัดไว้ วิธีนี้เนี่ยก็หยิบง่ายแหละ คันสิเว้าก็นิยมกัน ถ้าผู้ใดหยิบขายก็จะแม่นได้ไวหั้นนะ ถือว่า อ่า กาบหมากเบังน่ะมันมีอยู่สี่ทิศเก้ากาบ สี่เก้าสามสิบหกก็พอดีสามสิบหก หกกาบ มาเบิ่งวิธีหยิบนำกันเลย เมื่อเรา อ่า เฮ็ดกาบหมากเบังสำเร็จแล้ว เราจะมาหยิบ การหยิบน่ะแม่นเทื่อละห้าเด้อ หยิบเป็นสองรอบหั้นนะ อันนี้ทิศที่หนึ่ง ตัวดอกไม้ก็จะแปลงๆก่อน แล้วก็มาหยิบทิศที่สองซึ่งหน้ากันเลย แต่ว่าไผมีอันความสะดวกที่ว่าหยิบเทื่อละเก้าเลยก็ได้บ่เป็นหยัง อันนี้แฮงบ่ถึงก็ได้หยิบเทื่อละเทื่อละสี่เทื่อละห้ามาเบิ่งทิศที่สาม เฮาก็แปลงคือเก่าหั้นล่ะเด้อแล้วเอามาวางใส่เนาะทิศที่สามให้มันซื่อกันเลย เอาไม้ขัดไว้คือเก่าแล้วมาหยิบทิศที่สี่แปลงให้งามแล้วก็มาหยิบทิศที่สี่ใส่เลย แปลงสำเร็จแล้วเราก็ไปหยิบใส่เลย ถือว่าไม้ขัดไว้หลังจากนั้นเราจะมาหยิบสืบต่ออีกชั้นที่หก เจ็ด แปด เก้า เราจะเพิ่มสี่กาบเลยเด้อ แล้วก็เอาไม้ขัดไว้คือเก่า ใส่แฮงหลายหน่อยหนึ่งตัวนี้เป็นทิศที่หนึ่งเด้อ เราก็จะแปลงคือเก่า แล้วก็จะมาเพิ่มตัวนี้เป็นสี่ สี่ สี่กาบ แล้วเรามาเพิ่มทิศที่สองเลยเด้อ ใส่อีกสี่กาบ แล้วก็เอาไม้ขัดไว้คือเก่า ใส่แฮงสีหลายๆได้หน่อยหนึ่งเราก็จะแปลงกาบมันคือเก่า แล้วก็วางใส่ จัดๆให้มันงามก่อนก็ได้ แล้วก็เอาไม้ขัดไว้คือเก่าบางคนก็ใช้เฮ็ดแบบอันคือตะปูอันน่ะแทงเอาก็ได้อีก เอามาหยิบทิศสุดท้าย ทิศที่สี่ แปลงคือเก่า ວາງແລ້ວກໍເອົາໄມ້ຂັດໄວ້ຄືເກົ່າ ถือว่าหยิบสำเร็จแล้ว เราจะมาใส่ใส่ตีนมันเลยเด้อ ขนาดตีนหมากเบงน่ะ บางคนก็จะมักใหญ่ อาจจะสิบห้าหาซาวเซน บางคนก็แปดเซน สิบเซน แล้วแต่ อันนี้ก็คันว่าต่ำบ่ก็ต่ำ ประมาณแปดหาสิบเซน เราจะดึงดึงส้นมันก่อนเด้อ อันนี้ก็กล้องพัดถ่ายแล้วพัดดึงขลาดไปทางพู้น เราจะดึงหิงๆกันเข้าเด้อ เข่งๆกันเข้า แล้วก็เอาไม้ไม้ขัดไว้ ส้นมันน่ะเชื่องไว้ก็ได้ หรือว่าบ่เชื่องก็หยิบเลย ถ้าว่าเราไปเฮ็ด อ่า ขันหมากเบ็งแห่ อั่น ยามบุญกฐินบ่ บุญผะเหวดบ่ บุญก็ใส่เฮ็ดอันเดียวก็ได้ แต่ว่าคันไปบูชาน่ะเป็นคู่เด้อ ขันหมากเบ็ง ถือว่าเป็นอันสำเร็จแล้ว หยิบขันหมากเบ็งเก้ากาบแบบที่สอง ลองไปหยิบเบิ่งเด้อ เฮ็ดยามบุญผะเหวด บุญกฐินเนาะ หรือว่าไว้บูชมบูชา รถเรือนชานบ้านช่อง บูชาฮ้านก็แล้วแต่เนาะ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอขอบใจ